รักนะสปปลาว วันนี้มีข่าวดีมากๆเลยครับ ก็คือช่วงสุดท้ายช่วงคำถามคาใจลาวและไทย มีคำถามมากมายเหลือเกินครับว่าอ้ายชื่ออะไรอ่ะอ้ายทำอะไรกันอ้ายควรจะบอกชื่อด้วย สบายดี สวัสดีครับ วันนี้มีข่าวดีมากๆเลยครับ ก็คือจากรัฐบาลไทยครับที่ได้ส่งมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับ สนับสนุนการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยให้กับสปปลาวนะครับ โดยเมื่อวานเนี่ยผมเห็นข่าวมาตอนเย็นๆแล้วมีความรู้สึกว่าดีใจอะปลาบปลื้มดีใจนะฮะ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับเป็นความภาคภูมิใจของเพจ THAI LAO together นะครับ แล้วก็ในช่อง YouTube ของ THAI LAO together นะครับ เมื่อวานนี้ครับผมได้รับการติดต่อจากสถานทูตไทยณกรุงเวียงจันทน์นะครับ ก็เป็นคนจากสถานทูตนะครับ ได้ติดต่อมาทางเพจของเราอะครับ ก็มาบอกว่าทางสถานทูตเนี่ยเห็นว่าเพจ THAI LAO together เนี่ยเป็นเพจที่ส่งเสริมความสัมพันธ์ไทยลาวที่ดีนะครับ และมีผู้ติดตามเป็นจำนวนมาก ก็เลยว่าออกมาแนะนำตัวนะครับ ว่าเผื่อจะให้สถานทูตเองอ่ะก็จะส่งข้อมูล แล้วก็เกี่ยวข้องกับสถานกงสุลนะครับ หรือว่ากิจกรรมทางสถานทูต แล้วก็ความสัมพันธ์ลาวและไทยอื่นๆที่ดีงามเนี่ยเพื่อเป็นประโยชน์ ให้กับเพจ THAI LAO together เนี่ยช่วยประชาสัมพันธ์กันต่อไป อันนี้ผมมีความรู้สึกแบบว่าปลาบปลื้มยินดีนะฮะ แล้วก็ดีใจกับพวกเราไทยและลาวนะฮะที่ได้มีอาองค์กรต่างๆเนี่ยเข้ามาสนับสนุนนะฮะ อย่างเช่นเมื่อประมาณเมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็มีสมาคมมิตรภาพไทยลาวนะครับที่อยู่ที่เมืองไทยเนี่ยได้ก่อตั้งมาแล้วกว่า สามสิบ ปีนะฮะ ก็เชิญผมให้เข้าไปเป็นที่ปรึกษาทางด้านประชาสัมพันธ์และกีฬานะฮะ แล้วก็มีองค์กรต่างๆนะฮะที่เข้ามาสนับสนุนแชร์ข้อมูลข่าวสารกันจะเป็นบริษัทหรือว่าองค์กรที่สปปลาวนะฮะเข้ามาทักทายแล้วก็อยู่เบื้องหลังของการที่ให้ข้อมูลนะฮะ แล้วก็เชื่อมความสัมพันธ์ทางไมตรีเกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวระหว่างแขวงก็ดีนะฮะ แต่ว่าตอนนี้โควิดมันทำให้เราแยกจากกันนะฮะ แต่เราโชคดีจังเลยที่เรามีออนไลน์ เรามีวิธีการสื่อสารไปมาหากันนะฮะ มันก็เลยทำให้เราอ่ะไม่ขาดการติดต่อกันนะฮะ และยิ่งทำให้เรายิ่งตัวห่างกันก็จริงอ่ะ แต่ใจเราใกล้กันเลยครับ ก็เพราะว่ามีข่าวสารหรือว่ามีเรื่องราวดีๆเนี่ยเอามาแบ่งปันกันนะฮะ แล้วก็วันนี้ผมก็เห็นข่าวอันน่ายินดีมากเลยนะครับ โดยการนำของท่านทูตไทยนะฮะ คือท่านเป็นท่านทูตคนใหม่นะครับซึ่งเพิ่งได้รับตำแหน่งเข้ามาเองครับ ตั้งแต่เมื่อวันที่ แปด ธันวาคมนะ ก็คือท่านทูตคนนี้ก็คือนายเจษฎากตะเวทินนะครับ ที่ได้รับตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวครับ และอันนี้เนี่ยเมื่อวานเนี่ยก็เห็นท่านทูตคนใหม่เนี่ยแหละได้นำทีมตัวแทนของรัฐบาลไทยนะครับ ได้ส่งมอบเครื่องมือเครื่องไม้นะครับ และอุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อสนับสนุนการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยมูลค่าถึงต้องกว่า สี่ ตื้อกีบเนี่ย อ่าสี่ตื้อกีบคือ สี่พัน กว่าล้านกีบนะฮะถ้าเกิดเป็นเงินไทยก็มีมูลค่ากว่า สิบสอง ล้านบาทนะฮะก็คือทั้งหมดเนี่ยแบ่งออกมาเป็นเงินสดกว่า สอง ล้านบาทนะครับแล้วก็เตียงคนเจ็บนะฮะถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เตียงครับผ้าอัดปากดังเนี่ยอยู่ที่ ห้าหมื่น ชิ้นนะครับแล้วก็ชุดอุปกรณ์ พี พี อี ครับเป็นอุปกรณ์ป้องกันนะฮะอยู่ที่ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ ชิ้นนะครับและมีตู้ความดันบวกด้วยนะครับสำหรับตรวจเชื้อและเป็นตู้เคลื่อนที่นะครับมีอยู่ด้วยกันหกตู้ด้วยครับสำหรับโรงหมอที่แขวงบ่อแก้วฮะทั้งหมดนี่ก็กว่าสี่ตื้อกีบนะแล้วพอเห็นข่าวนี้แล้วเรามีความรู้สึกว่าดีจังเลยอ่ะเมื่อวันก่อนเราก็จะเห็นเวียดนามนะฮะได้ส่งทีมหมอทีมแพทย์อุปกรณ์ทางการแพทย์ได้เห็นจีนมาตอนบ่ายแล้วก็มีอุปกรณ์ทางการแพทย์แล้วก็มีเครื่องมือเครื่องไม้ด้วยแล้ววันนี้เราก็เห็นไทยนะฮะที่ช่วยกันดูแลนะฮะเพื่อนบ้านเราจะดูแลซึ่งกันและกันนะฮะผมมีความรู้สึกว่าไม่ใช่ปริมาณไม่ได้เกี่ยวข้องกับจำนวนเงินที่มากมายอะไรแต่ผมมีความรู้สึกมันคือน้ำใจมันเป็นสิ่งที่เอื้ออาทรกันมันเป็นสิ่งที่มิตรไมตรีที่เพื่อนได้หยิบยื่นให้กันนะฮะผมนึกถึงไปสมัยก่อนเลยแหละเมื่อความรู้สึกว่าเรามีเพื่อนบ้านรั้วชิดติดกันเราคงจะมีมีขนมจีนมีแกงมีกับข้าวเนี่ยส่งยื่นไปให้กับอีกเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านก็จะมีขนมหวานหรือจะมีของที่เขากำลังนะทำข้าวเย็นนะฮะแล้วก็ส่งคืนกลับมาแล้วมีความรู้สึกแบบมันเป็นความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันแหละแล้วผมก็นึกถึงตอนที่สปป.ลาวเนี่ยได้ส่งทีมมาช่วยกับทีมหมูป่า สิบสาม คนนะแล้วทีมสปป.ลาวก็เป็นทีมแรกที่เข้ามาถึงแล้วก็เข้ามาช่วยฮะอันนั้นเป็นสิ่งที่แบบ มันเป็นน้ำใจมันเป็นจิตมันเป็นจิตใจมันเป็นเพื่อนบ้านกันมันเป็นความห่วงใยกันนะทั้งทั้งที่ไทยเองก็มีผู้ระบาดค่อนข้างเยอะแล้วก็กำลัง ช่วยเหลือตัวเองกันอยู่เหมือนกันและอันนี้มันคงเป็นช่องทางช่องทางหนึ่งที่เราสามารถแสดงน้ำใจให้แก่กันและกันนะฮะ เราก็เห็นข่าวอันนี้แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าใจมันฟูแล้วก็ขอแสดงความชื่นชมและขอแสดงความยินดีด้วยครับกับภาคพื้นเอเชียเนี่ยนะครับที่เรามี ความรู้สึกดีๆและมีมิตรไมตรีให้แก่กันและกันนะฮะช่วงสุดท้ายช่วงคำถามคาใจลาวและไทย มีคำถามมากมายเหลือเกินครับว่าอ้ายชื่ออะไรอ่ะอ้ายทำรายการอ้ายควรจะบอกชื่อด้วยอันนี้ผมคิดมุกมานะฮะว่าลองทายสิครับว่าผมชื่ออะไร ตึบ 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 <laughs> ลาวไทยพี่น้องกัน นี่แหละฮะผมชื่อน้องนะครับยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะครับบางคนเนี่ยก็ได้รับรู้เรียบร้อยแล้วนะในคลิปเก่าๆเนี่ยก็ได้บอกแนะนำตัวกันไปแล้วนะผมชื่อเล่นชื่อน้องนะครับชื่อจริงชื่อนรากร เรียกผมว่าพี่น้องแล้วกันนะฮะมีบางคอมเมนต์มาบอกว่าคุณอาคุณอาช่วยบอกอาเลย <laughs> นี่ยังดีนะยังมีคนบอกว่าลุงครับลุงช่วยบอกทีว่าด่านจะเปิดเมื่อไหร่ คอมเมนต์นี้ผมไม่ตอบเลยครับ <laughs> ล้อเล่นนะอันนี้ขอเป็นพี่ก็พอนะครับอย่าเรียกลุงเรียกอาเลยนะครับเรียกพี่น้องก็พอครับหรือน้องเฉยๆก็ได้ครับยินดีที่ได้รู้จักนะครับทุกคนแล้วก็มีคำถามหนึ่งก็คือว่าผมเป็นคนพื้นเพที่ไหนคนผมเกิดจังหวัดอะไรถึงได้มารักลาวหรือมาชอบลาวนะฮะ ผมก็เป็นคนกรุงเทพเลยนะฮะเกิดที่กรุงเทพเลยเนี่ยแหละฮะแล้วก็อย่างคลิปที่แล้วนะตอนช่วงท้ายๆที่บอกไปว่าทำไมถึงได้ชอบลาวต้องดูคลิปที่แล้วนะครับในช่วงสุดท้ายของช่วงคำถามคาใจลาวและไทยเนี่ยก็จะมาเล่าให้ฟังนะฮะว่าทำไมผมถึงได้ชอบผมถึงได้รักนะฮะและตอนนี้เราก็รู้จักกันแล้วเนาะว่าผมชื่ออะไรยินดีที่ได้รู้จักนะครับทุกคนก็เขียนคอมเมนต์ทักทายกันมาได้นะครับถ้าเกิดอยากรู้อะไรตอนช่วงท้ายๆถ้าอยากรู้อะไรเป็นพิเศษเนี่ยก็เขียนลงมาข้างล่างครับเดี๋ยวผมจะเอามา ตอบคำถามตอนช่วงสุดท้ายของทุกคลิปนะครับ
ฝั่งลาวมีของดีมากมาย ฝั่งไทยก็มีหลากหลาย ลาวไปไทยมาคบหาด้วยใจ วัฒนธรรมยิ่งใหญ่ ท่องเที่ยวไปไทยลาว together ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together ชาชาดาชาชาชาดาชาชาชาดาชาชา คุยกันตามประสาพี่น้อง มาเยี่ยมมาพอนากัน บ้านไกลเฮือนเคียงเฮาฮักแพงกัน น้ำโขงก็ไม่อาจกัน หัวใจของไทยกับลาว ชาชาดา ชาดาชาดานานา ชาชาดาชาชาชาดาชาชาชาดาชาชา ไทยคิดถึงลาว ลาวคิดฮอดไทย เมื่อใดที่เราห่างกัน ส่งใจไปหา นับคืนนับวัน เฝ้ารอจะมาเจอกัน ไปด้วยกันสร้างฝันไทยลาว ห่างกายแต่ใจ ไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together ไทยลาว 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 together ชาชาดาชาชาไทยลาว
คราวหน้าถ้าเกิดว่าเรามีบทความอะไรดีๆ เราจะมาแบ่งปันกันนะครับ กับช่อง ไทยลาว together ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับ วันนี้ข่าวดี หัวใจฟูเลยครับ
ไทยลาว together ชาชาดาชาชาไทยลาว
รักนะ ลาวไทย
together.